บบได้เป็นมาแต่เกิดบ่หรือว่าจังไรโบได้เป็นแต่เกิดเป็นหาเดือนไขขึ้นหาเดือนโอ้หาเดือนโดยกะสมบูรณ์แข็งข้าวกับใหญ่โตโตวกับอ้วนอ้วนคนน่องอีกแต่ว่าไข่อันแห้งมันสกก็ไข่กระดมมือไข่กัไข่ตอนกลางคืนเนาะตอนคืนก็ลุกน้ามัตื่นเช้ามากอะไปห้องหมอขาหน่าแบบยโค็งอยากบิดอยู่เป็นแทงหลังนี่แทงแอ่เนี่เป็นบล็อก แทงข้างหลังด้ยอ่อนอ่อนจะได้เอวอย่างกันอ่อนได้เอวตายแหละพี่น้องเลยสีบิดเพิ่นว่าสิมาคออยู่ในพีปะซาอันนี้ได้เนาะโถโถเป็นไปได้ยังไงพี่น้องว้าวอยู่ในไข้แน่มันกัดสีแบบบ่หบกวนภายในนะพีปลาซาเฮ้ยนี่สุสานพี่น้องเลยเนาะมันจะข่มผีเนาะ พีภาษาหลวงเวียดลาวจีนอยู่ในนีิบสดเนาะข้างในพุกแมันแล้วก็เบิดทางไปหรืออะไรเนาะมันมีบ่อลสีไปสีส่วนเนาะจำเป็นอะไรพี่น้องเลยเนาะฝากเกเด้อผู้รักผู้ใหญ่เนาะเบสซี่เบสซูกู่สุคนแหละที่เข้ามาเบิร์นมาชมสาธิตจารณา่น้องเลยเนาะสมบัติเกิดมาจ้บ นักนาซาครับเนาะสหบาบแล้วเนาะข้าก็าจะได้จบคีบไปสามีเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณเอฟซีเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาส้มเนาะอยู่ดีมีแหงหักแพงเบิ่งปันกันคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะสบายดีสบายดีสบายดีสวัสดีบ่แม่พี่น้องเอฟซีที่หักแพงเบิด์ตสุขุสุคนเบิด์ตสุมองสุบอนเด้อพี่น้องเด้อ สภาพช่องยูทูบบ่าวลาพะเพื่นคือเก่าคือเดิมเพิ่มเติมกับเมเนกา้าโอ้พี่น้องเคยนักอกหนักใจอะไรเมือนเนาะอ่าพาพี่พาน้องเฮามาฮุจากกับอีกหนึ่งครอบครัวพี่น้องเอ๋ยเสงเพิร์ก้าทุกอยางขาดเคิร์นนี่แหละเนาะนาสิเข้าขาดแรงแกงขาดหมอพี่น้องเอ๋ยเนาะบ่มีที่อยู่อาศัยเนาะต้องมาอาศัยน้ำหยาดพี่น้องเนาะหอบลูกหอบเต่าเนาะลูกกะบ่คอยสมบูรณ์อีกนะพี่น้องเอ๋ยเนาะ ีกงพิการเป็นเปียเป็นลอยแน่นี่เนาะเห็นแล้วก็น่าเวธนาน่าสงสารพี่น้องเลยเงินคำคำแก้วกับบ่มีเพื่อนวะเนาะจกไปปิ่นไปปัวลูกปัวารานกะบ่มีเงินไปหาแพทย์หาหมอพี่น้องเลยถ้าได้ปิ่นได้ปัวจาว่าน้องเพื่อนกับสิมีโอกาสกลับมาได้อ่าย่างได้เดินได้ไปเป็นมาจากเนาะอ่ะฝากกดไลา์กดแชร์กดติดตามพี่น้องเลยสำหรับเพื่นมีการสอยกิจารณาในน้องผู้เล็กผู้ใหญ่ก็ดีบอกอะไรห่างเดียวจังไปทางพรมุจักนองเพื่อนพร้อมกันเนาะ โอเคพี่นเนาะเ้ยนี่แหละเนาะเพิ่นกระโดนนี่แหละอันนี้เป็นบอลเสือนหยาดพี่นนองเพื่อนหมอวราวจังไดอันนี้ก็ดีเนาะเอาไปดีนะอันนี้น <c oughs> เอ <c oughs> เอตาตามาทางนี้ก่อนจะไปดีว่าจะไปดีเพ็นว่า สบายดีล่ะเบมือบ่ได้สบายดีเดลยสบายดีสบายดีสบายดีอันนี้ไม่เห็นเลยยังบริเงินเสียงเจ้าะนั่งโยกนั่งนั่งกระโป็นพี่น้องเอ้ยหนั่งกรบโปได้ไปกระโป็นโดยที่แม่จะจับไปนี่แหละ เราเด้งไปเลยได้เยแนวคนมันอันนะเนาะจ่องบ้าแฝดบ่เนี่ย้กับหน่องบ่บ่บ่เหม็นแผดนนี้ก็แม่นบ่ลูกเจ้าบอสเยื่อชิปชองกับปีนึงผู้น้อยอันเดือดซับกับซับปีล่ะนี่สภาวะลูกมาไหลกันแทะอันเดียรู่น้องเว้ยอันนี้ก็ดีแต่ผู้นี้สมบูรณ์เนาะแข็งแรงปกติ เป็นน้องเนาะงผู้นี้เนาะเป็นน้องของผู้นี้เออพูดเดือนสิบสองกับปีนึงอันนี้บ่ดังน้องก่อนเพิ่มเห็นคนเถึงเป็นอาไรทอรเดอรจ้าหน่ะซื้ออะไรได้ไปซื้ออ้อยขออนุญาตเดือนเดือนอ้อยลูกทั้งเบิดทั้งม้วนน่ะจะคนเดืออ้อยหกคนหกคนพี่น้องเลย ใส่เสื้อผ้านาแพจะนะมีทอด้ายในแม่นเบิร์ตบอทีทำมาแม่นี่แหละทอนี่แหละฮุบมาแต่ใส้ประกันฮุบหอบมาได้สองมาแต่เพื่อนไม่เท่าคือว่ามาแต่เพื่อนไม่เท่ามาแต่ผลอะไรปะนี้ไม่ตอกขอกตาก็เป็นของนอกเนาะเพ่นก็จะเห็นจากสางของเพินกตบอจักผลกับหน้ามากตาโบมางแล้วกโบมีมองยูมองเศร้าก่ะ มาเนี่ยแหละมาแบะนะซ้มเนี่ยเจ้าน่ะบุมีเงินมีซานโดยบุมีแต่ว่าสิพาลูกนั่นไปอยู่ที่เลสาลาเนมเห็นนี่แล้จชดไม้ปลายทางสิไปทางไหนอันนี้นะโดยแล้วก็นาซาวเราพ้นตกลิ้นนาซาวอ่ะสิไปไซน์อ่าวไปแล้ววิมุงอยู่อะไรวะมาเบยพี่คนว่ะข้าฮายุคนข้าฮายุบอย่าลอยอยู่เนี่ยอ้าวยังเป็นเลยย่างกับบุมีมุงอยู่มาไปเลย่างเนี้ย โดยไอ้อุ๋ยอังบุรีมาลูกอยู่เสอออยู่ในสุสานมีมองอยู่มองไปจำเป็นสาวเลยว่าโอ้ยอย่าไปร้านเอ้ยมาแวะอยู่นี้ในใดไอ้อุ้ยยังบุรีมาลูกไปอันนี้กับลูกบ่คนใดลูกเด้ผู้นั้นว่าวันนี้เจ้าเป็นอ้ายบ่หรือเป็นน้องอ้ายอ้ายขึ้นมานั่งเครื่องวิวฮะมานั่งเทิงผิดมานั่งนั่นนอกอะ แม่พี่มั้ไดิเด้เด้อเด้อเด้อเด้นเคนั่งร้เลยเออเไปนั่งรู้ไปนั่งเออฮึนั่งง้างนปดมก้นใจมั้งโอ้ยยังนั่งรู้มั้งลูกเออนั่งิ้แหละดีดีนั่งง้างนิ่งง้างดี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 ใสบายดีสบายดีหนุ่มมือหนุมือนะพ่อบายดีบายดีดูบายดีดบายดีคนนี้นะ บบได้เป็นมาแต่เกิดบ่หรือว่าจังไรโบได้เป็นแต่เกิดเป็นหาเดือนใสขื่นหาเดือนโอ้หาเดือนโดยกะสมบูรณ์แข็งขาประกอกับใหญ่ต้นโตประกอกับอ้วนอ้วนข้างนอกอีกแต่ว่าไข่ยันแห้งแล้วมันฉกก็ไข่ก็ดำมือไข่กับไข่ตอนกลางคืนเนาะตอนกลางคืนก็ลุกน้ำตื่นเช้ามากะไปห้องหมอขาหน่าแบบสิบสองอยากบิดยูคเป็นแทงหลังเลยแทงแอร์นี่เป็นบล็อก แทงข้างหลังโดยอ่อนอ่อนแต่ได oh ้เอวอย่างกันอ่อนได้เอวเอาคือเป็นเนี่ยนะฉันใช้พิษเส้นเป็นแหงคือคือคือว่าแทงข้างหลังค้นบริภูมิออะไรบอกอันจะเอาไปหาหมอนะบริภูมิหมดลูกเจ้าบริภูมิบอกมีแต่ในคอสื่อเกาะในคอค้นสิเบิร์ตเลยอันหันมอสไปเจ็ดโมงกับเบิดเด้อว่าลูกเจ้าอ่ะไอเมียนเงินเมียนซานแล้วอะไรนี้บัตรเจ็ดโมงคนบ่เบิร์ตคน เจ็ดโมงโมยังจบสองโมงเดี๋ยังมคืนไปินองคืนเอาไงก็แบบด้คืนเนาะนี่แล้วบ้เพื่อนนั่นเห่ยดังเลยนมก็กินดังๆเอาหลอกดังๆงยงอยากใหญ่อยากสูงอ่เจัาหน่อย่งเนาะเดี๋ยวพอจะอ่อนอเดี๋ยวเป็นอย่างนี้ค่ะนี่แกสมบูรณคนก็ใหญ่อ้วนอ้วนคนนองอเดือนแม่นันหละใส่เพ่มเพิ่บอยใ่เป็นเพิตลอด บใส่ได้่ก็ได้หักเวนเวนพิคนมันคือิคนบัดพุ่งเจ้าสิมากระใส่คนเหียวดูก็บอด้ไซ่ใส่ต่กลางคืนไห้คนเวนอะบอด้ไซเมนนก่าัก็ได้2ปีวซปีปลายเดือนสก็สาปีเต็มอะสามซื้อจังได้อีนังซื้เป๊ปซี่เป๊ปซี่ น้องเป็ดซีนอ้อยมอ้ายนะซื้อได้เสิร์ฟลิโอมอ้ายลิโอโดยมอ้ายเป็นพอกินเบียร์หลายบ่อในซอลิโอมองครับนางเรนนี่ลงน่งงามนางงามเจ้าขนมเจ้าเด้อเดออพ่อเพื่อนเนีพ่อก็ไปงานเหมือนไปเวียกไปเห็ดเวียกไปแล้วก็ไปกับโบลิกินนั่นนี่แหละโอ้มาอยู่น้ำการนี่มีพ่อแม่ลูกน้องน้ำการกับมีพ่อแม่ลูกแล้วเพื่อนบบหาเพื่อนโบลิกิน มูจักนุ่มมูจักเป็นเพิสมูจักเขบสม,มปีได้ครับเออไห้หน้าตาก้าเอือนซาลานแป้นบูมี่มีม่ไห้บูมีหนะ้าเลอ,อนกับมมโีโดยโทษเดิมมาก่อนนะเ,เจ้าว่าเ,เจ้าอยู่น้ำไผยนะั้นไม่เท่ากิวิตนีน้องพอพ่อ,พอของเจ้าเนาะโดยวันนี้พอเสียพ่อเสียพ่อเสียอะไอ้ายเอาน้อกไม่เขาเขาก็อยากได้ของเขาเขาแหละเขาก็อยากเห็น เพื่อนคั่วบอกพอเสียนี่หมายถึงว่าตอนนั้นอยู่เฮือนกับพ่อเนาะพ่อเสียนเรเลือนหายนะพ่อเสียนี่เรเลือนหายอันนี้ฮะก็มาอยู่นู่นนีซ้าวนี่เดือนปลายเดือนปลายเดีอยนี้เลยจะมาอยู่นี่ได้เดือนปลายแล้วแม่เดือนปลายปลาเจอทางตันเลยเนาะซีวิตไม่จักทางไปมอละสุมซีวิตซาร่าคนกาอยู่ยุ่ไปบ่าวเลยคกายอยู่ไอยู่ในไรเดียร์ปยยะปุยยะเพย์ได้ม่มีทางไปเลย มันบวมีบงอยู่งา้นกระตกลิ้นอย่างเงี้ยไปฝังอยู่ไซแช่แล้แม่ไปช่ทอเดิมปัจจุบันยังอยู่จากปีละเลยสี่สิบสี่สิดว่าสิมาเจอสตากรรมชีวิตแบบนี้เนาะโดยบบขึนบวชพันิวแบบนี้เป็นตาเหมยน้ำเจ้าเนี่ยเป็นตาอุกอ่างเอาน้ำนั่นคือนเาเจ้ากับบได้หาเลยเอาบนประจักทางห มันเมืยหายเมยหอแมนเห็นได้ไหมอยู่ไบปนนี้แล้วหรลูกเจ้ผู้ใหญ่ยืนเบิรบตบ้างหรือผิดใช่ผิดช่เบิร์ตใช่เป็นนี่เป็นนี่เป็นม่ลูกครอบเครัวเขาบ่เป็นมีลูกหคนแต่ว่าสามคนนะเขามีครอบครัวบนแล้วว่อคือว่าสามคนนี้เขาวิ์เขาวางเจ้าแล้วคือเขาหากุ้มเขาได้แล้ว เนาะพ่อแกมีครอบครัวนะครับบ่ได้มาสอสนำพ่อแม่แล้วมาสอเนี่ยได้พ่อแม่กับบได้มียังเนาะเขาทำสมาสอกับมาว้นมาไหว้ดอกเขาปะมังเถื่อนลูกได้ก็บหายเส้นหนึ่งโอ้ยกัแม่ก็ดีใจเนาะเขาได้เขาก็กุ้มเขาเห็นแล้วบุมีิยังให้เขามีแต่ตีนกับมือเขาก็ได้เฮาก็บบุมีิยังนั่งไงไอีน้องน้องเป๊ปซี่นี่หักซานี่ได้สักมมือนี่ปิ้นปัวกันจังเลยบุ๊ได้หักซานี่ได้เงินคำกับบุมีเนาะไปหักซากอะ กับสิไปเงินเงินแสนสองแสนกับเขากินกับบ่มีนมกินกับบ่มีนมคนนีแหละไปไปกินนมกินเละคนเละกินแล้วแต่ซอยโอมือหนึ่งสองแพ็คกินอันนี้มนบ่มีน้ำลูกกินนมอีเละยังกินนมกินมือละสองแพ็คยากกวดน้อยบนหัวกอดน้อยกล่องน้อยกล่องน้อยถ้ากินข้าวได้ปกติบ่เว้ยกินได้ปกติกินมันมือก็ได้ข้าว กาวเฮาเปปซี่กินนมบ่อกบอกโบได้ก่อนกินเวาอนมไปน้ำผึ่นโบรย้อนไปบ่ได้นึดหิวน้ำผึ่นอย่แล้วไปหลับจ้างระบายเจอเคสที่สองแหละแบบนี้พี่น้องไปบ่ได้กาวาเฮาไปหลับจ้างระบายก็ไบาลาวก็ได้คือเน่ยนี้เลยนอนคนนอนกับกำลังไปหนึ่งเข่ากรบยานหินคนนั่งบางคนก็ไอ่นั่งแล้วก็เลี้ยวไปไปย่านนี่แหละญาติ ก็ปั้มหัวใจผุนองหมอแตงโมแบหรือเมนแล้วน่ะจะไหว้ยาือว่าเห็นคนนี่กบอันนี้แล้วผุนบริยาผมน้องเป็นยังน่ะทางหลังน่ะอ๋อเนาะลายว่าหันดิอ๋อผมหล่นผมบอกปรุงวันนี้พอดความได้แต่พอนอนทางง่ายบ่เนาะทางความบ่เนานอนกคืนก็นอนอย่างนี้นอนทางเดียวแล้วมันดไม่ว่างหันยังผมได้แบบโป้บดขู่ นข้างเดียวได้ไปผิดเอนั่นเอ๊ะให้เพิ่นมาให้บ่เพิ่นมาหาเด้เอนเดอโยมเด้อนมได้กินตลอดเนาะกินกะก็ผู้น้อยเด้ผู้น้อยด้กินนมจาบ่น้อยนแม่ผู้น้อยออีก็กินนมแม่นี่บัดแม่ได้น้องแล้วแมวอกเพิ่นจอยดบ่แม่สิวนขึ้นในนี้ด้ตะกี้ะเ่่อยโอ้ยยัง่บ่ กลางคืนอยู่พากันนอนอยู่นี่เนาะเพื่อนรังนี่คุ้นๆนด้คือบ่าวลาวเคยเข้ามาเป็นน้องอ้อเขอเพิ่งพากันไปแล้วอยู่เโดยอ๋อนี่แเลยมันจีหัวลงมาใส่อะไรได้น้ำนี่ยันี่หน้ามข้างนี่น้านี่พี่น้องเลยฝนตกลุกบอะไรแต่นี่หาเปียบบดหน้ากระตากเสากว่ามือลมๆหมดเลยเพิ่งให้มึงอยู่ตายตายชีวิตคนเฮาพี่น้องเลย เพือนกับเพือนเพิ่มาใส่เพิ่นอยู่ยยยังอยู่โดยแม่ขนาดเพิ่นบมมี่เนาะเพิ่นก็ยังไห้เพิ่นพาใส่นี่หอดมาเพิ่มเย็นเนี่ยนี่แหละเห็นนี่ได้สิีโอน่งดีๆังคนางดี่เห็นได้นลูกงดีๆปังคำบังโซ่น่งดีๆเด้อบังคบเด้อ เจ้านะแนนี้เด้อเอ้ยเด้อเจ้าช่วิตนี่เจอข้างตันกันแม่กคิไปพึ่งไผ่่วนเไปเห็ด้วยอ่งเงแต่ละมือได้เงินมือเท่าไหร่หันตะกี้โดยโดยตะกี้ไปโงเบียร์้ไปเท่าอิ่มแลวกุ่กินกุ้มกินเลยไอเนองดึงเข่าอนุสิทธิ์นะกไ้สิไปมือใอ าเงินเดือนเนาะตะกี้ยังได้คุมมืออยู่แต่ว่าบุกคุมกินอนุสิทธิ์อยู่นี่บ่โดยปากะปากคนที่ง่าเอิญในเชาอ้อเอิญไปไหนเอิญหายมือเธอได้อนุสิทธิ์อนุสิทธิ์เนี่ยเป็นเดือนอ๋อเป็นเดือนแล้วไปเห็นใเท่าอิ่มอะเป็นมือมือกับบางบางมือกับบุ๊มีงานมีการกับคนที่หายเศร้าพันเนี่ยนะกระไบนเป็นมือได้ไลยกับเอาลงไา่กับได้ไลยเป็นเซนท้องเซนมันเถื่อนกับมันเถื่อนก็ได้กต่บุ๊มีเวียรลยกับเศร้าพันเอิญหายเท่านั้นแหละแต่มันบุกคุ้มกินแบบนี้ค่ะ งกินไรกันน้องกรดึงเขาอนุสิตไปไปเบิึงว่ะฮะกระดิไปมือไปอนุสิตส่งของโดยหาหน้าตากะกะผมมีเฮือนซ่านลานเปะกะผมมีหาหน้าตากะเขาวนำสระป่าซื้อกินข้าวปองข้าวโลซื้อกินซื้อกินข้าวปองข้าวโลสเฉพาะซุ่มเจ้ากะเธอได้เลยหาศิวิตร์นะแม่นบอกโดยหปากหาท้องนะ หมดไปสอบนไปซื้อข้าวโลข้าวกระฟ้อมกินบัดผหวเงินไปแม่พ่อผูวเดียวได้จังถ่วงจังทันทอดดหละบัดอดบัดอิ่มเนาะมงอกะจะวเมนอยว่าขาวโลหนึ่งกับช่องมือ็เลยอดไปมีไแต่ผู้น้อยกินแล้วก็แล้วกอแม่นี่อดเนาะ ให้ลูกอิมใช่นี่คุณอยไละสมคนนี่แหละกินแล้วก็แล้ว4ีวิแต่ละคนยังค้นหาแห่งเจอไปเรื่อยๆนักหน้าเข้าไปไปแห่งซ้ำถูกกมีอยู่มงเศ้าก็แม่นแลยู่กีถูกก็มีเพือนมีซานเป็นของเฮาเนาะคนดูันเศร้ามันีอยังกับบ่มีสักอย่าง แถมลูกกมากแบบนี้โอ้โหับถุไปกับโบหุพี่น้องเลยับทุไปกับโบหูแล้วมันสัมหะตกนรกทางเป็นเลยเจอสตาร์กแบบนี้ฮะนะคือห้าบโมมียังจกจางนะต้นทึนี่ยังห้าบโมมีเลยฮะนะเนาะใครแต่ว่าโมมีกับคบูลูกมเป็นเนี้มากระพสชุไปได้ วันี้งไดคแนนเปไปคือเจ้าสิไปเห็ดเวียยบดผมีผู้เบิงแทนเนาะเต่ว่าสิไปส่งขนมเบงกะเจไปบดนี่ผู้ดีครั้งนี้ผู้ดีครั้งนี้อเออนอกทำได้สอยในกลางบ้านกลางเมืองขนเบ้งดดสวยเห็ดไรดอกอาบซีฟพอได้ซื้อนมผลเละเห็ดารกัเห็ดได เอาไม่ตองวาที่ใช้เห็ดซื้อน้ำบ้านน้ำเมื่อคนกัเขาคือเห็นเขากเบาเอาน้ำเงินกะเห็ดในซื้อนมให้ลูกเจ้าเขาซื้อเขาเรากินคนกเราเคยเห็นนะเราเอาโลตัสในสวนเห็ดแต่วันถ้าแล้วว่าต้นพวกกับเอาคนก็ได้จู้ได้นมมาให้คนก็ได้ข้าวเราเลี้ยงเราเราสืิตอด แต่ว่าเสือ้อพระน่ะแพ้เนี่ยเขมีพอได้ใส่อยู่เนาะพอได้ใส่อยู่เสือ้อพระน่ะอ,อยู่แบบนี้อยู่ไปนั่นนี่นะเห็ุได้จ้ะใส่ิไซคนอยู่พอดขอเปิดอขอซ่ากันเหมือนนั้น,นแล้วก็ย,ยังใครแล้วยังหายยูเนี่ยสาวก็คน,น,น,นยังหายยูเออพคนถูกก็ยังหายยูน,นะมเนาะเกิดกับบ่มีเขากับบ่มีแล้วก็บ้านนี่แหละนาคนไปลานเลย ส่านแล้ววะเจ้ากับคุมปากเจ้าแล้วกุมปากค้อยสุนีอต่างคนต่างสูน้ปลอยมันโหลดนี่เห็ดยังไงมันเห็ดกแหล่ำกรหลนโลดบักฮัมเดียวคิดว่าิไปยูพ่ปซาเน่ยยูกูแล่ชิเปยูบอยูล่เปยควอเิงเล่ชิเปเพิงพปซาเพิงพิปซาเว้ยหม่อง่ส่จกแลวตัวสุบิข อันนี้นะเด้องเอ่ยเด้อยเอาไปไว้เป็นบ่อนสุดท้ายซะอันว่าพีปัสสะเนาะบ่อนสุดท้ายขออเงินซีวิตคนเท่าซะไปอยู่บนสลาบนมรนบุบุบหม่มีทางไปเดียไปค่อยยงงนดูไปบ่มันดีแนอสลาพีปัสสะตายเลยจะนอนบ่รับทุก็คือขคอยาวนนี้ ลูกเต้าวเล็กจ่ผนงอนน้อยๆตันแรกนะสาวเขาจะเอามาอยู่พี่ว่าเอายู่แลมีทางไปพ่อแม่น่าใครเยอะเนาะบลูกนี่กจียังน้อยจักมันชีห็นดีช่างเนี่ยบ่มีทางไปทางมาเลยเพิ่งไปนั่นแหละำสาวบิดยำผลได้ได้สาวบิดยำผลในคืนหนึ่งจะไปอยู่ไหนขำมากที่หมดเราไปอยู่ เขาว่ามีผู้ให้ไปอยู่ให้อยู่หน้าก็ไปขำเปิลมากนะเขาไปเนะ้าหน้านหน้าเนี่ยไปนะควมคิดนะดาเขาว่าเปิลน่านให้อยู่ผมคิดกองข่อยคือแบบนี้เอ้อมีคนอยากาได้ไปเหตุเกียเหตุงานานําเป็นข้อเป็นควายนะเพาะหัวเพาะสวนเขาเลี้ยงปูเลี้ยงปลาหรือเบิ่งอกเบิ่งสวนนั่นนี่สิไปบ่ไปเขามีผู้ใหไ้ไปไป กาได้บ่นอยู่บ่นเศร้าเนาะ<ด>แล้วก็ได้กินได้เงินน้ำนะไปขมิ้นภัยอยู่ให้เศร้าก็าไปแล้วเราไปอยู่กับลูกกับพวเราได้สระครอบครัวเราแล้วก็เหตุบิยาร์ห้เพิ่มน้ำเลยนี่น้นำสร้ะเราเห็นได้เนาะไปขมิ้นภัอ<ป>ยู่ให้ไปไปคือแน,นนี่แล้วเฮาบ,บ่มีอยู่อะทีมาบ่มีละมีการก,ารกันนั่งอันนี้มีงตากเป <c oughs> ็นน้ำพว่าโดยได้สระ หากัผู้เดียวกับโบกุ้มกับโบติผู้แรกกับอดตย่างแย่กับอดไปน้ำกันฮะเลยลูกผัวก็ได้แม่และหาผู้เดียวเนาะมันสิได้พอสำได้บ้านเท่ากับติผงกัติบุเป็นแค่คนเดียวในแบบนี้โดยใช้เงินไปเท่าไรหาเงินอยู่เท่าบ้านเท่าสำสิได้พอสำได้คนในแห่องวัวกับโบได้ปลากับโบเป็นย่างกับโบได้เป็นเป็นยังไม่จับกินนมยังบุเป็นไม่ตีแม่จับให้กินอยากกินกับโบโหะอยากเลยโบอยาก บบอยากก็เห็นหมูกินก็นให้เนี่ยเลอันนี้นโดยอันนี้ก็มีแบบ FC บ่าวเล่าเนี่ยเ้อแบบคนที่คนที่ถากมาถามว่าเออจีได้คนไปเห็ดเีืยดน้ำเป็นครอบครัวเอาหัวเอา,เาสวนเนีน่ยน้องปูน้องปลาก็ถากมาพี่น้องเว้นเยนาะงอะไรกันอ่าผู้รักผู้ใหญ่ <c oughs> แหละเนาะที่ว่าเขามาเบิกมาซื้อมแล้วอ่าอินดูเมตตาสงสารเนาะอยากช่วยเหลือเพิ่น เป็นเงินคำกำแก้วหรือว่าเอาสารอาหารแห้งและขนาดซัมปาบ่อนอยู่บ่อนเศร้าก็ได้เบิดนี่แหละพี่น้องคือน้องนี่เป็นกาว่ากินนมตลอดนี่นอกเป๊ปซี่นี่<อ>กินเล็กตะซอยนอกกันเนาะกินเล็กตะซอยมือละสองแพ็คพุ่นอักเล็กตะซอยขวดน้อยพี่น้องไอแ <c oughs> พ็คเท่าไรเอ่ยเล็กตะซอยนะแพล็กก็เมนว่าอยู่ฮานอยกับสิบแปดทำเดียวมือกับเศร้าโอ้แพ็คละเศร้าซะเนาะแพ็คละเศร้าพันซะพอน้องนี่กินมือละสี่สิบพันกีบอลไรพี่น้องก็เลย อันนี้ผู้เดียวได้หนิบัดลูกคนอื่นได้ลูกคนอื่นยังบันได้เบาได้หนินางเป๊ปซี่นี่กันบอกกินบัดสงสารลูกเนาะโดยบกินไอีต้นคนแร้เหมือนโบคือหมูมาเห็นโบคือหมูสัมผัสแต่ว่าคือหมูยังว่าเอาเข่าเอาของนมเอาเขากินแล้วก็แล้วเอาเขาน่ากินคือมอน่ะบอกเป็นยังต่างมอสอ่ะแข็งแห้งอยู่แหลนหอบบ้านเลยแมนบอริโอแหลนแต่เนื้อหอดไตแหลนแต่ไตหอดเนื้อเลย นี่บุได้ต้นเพิ่นต้นแก่เพิ่นบุคือหมู่แล้วแกนเพิ่นบุใหญ่บุเต็มคือบ้านคือเมืองฝากนเด้อพี่น้องเลยเนาะกุรักกุรใหญ่เอฟซีบ่าวลาวฟ้าเพิ่นเนาะอันนี้เฮากาเซลเงินให้เนาะเป๊ปซี่เพิ่นก็ได้ซืี่นมอันนี้ก็จะเป็นเงินจากกุรักกุรใหญ่แล้วฝากมาไว้น้ำบ่าลลาวฮะนะไปเห็นคนตกทุกข์ได้ยากการ เสือเลียเพลินตามกำลังกันและวสันกำลั่ะแล้ก็ฝากมาให้บลายดอกเขาได้ซื้อนมได้เล้วฝากมาให้บลายดอกพี่น้องเลยแต่ว่าให้เข้าเนี่ยเป็นตามสมควรแหละก็ให้แบ่งให้แบ่งๆเป็นฝากมาไว้นะแปดแสนแปดแสนกีบว้าเท่าไรเยแปดแสนกีบเพื่อก็ว่าเออเจ้ากับฮากาน้ำมันจะไหนเด้อเพื่อนาน่ะบ่าวจอยแปดแสนกีบมีหลายบ่ เอาสำหรับคนบ่ไม่เยอะหลายตัวแต่เจ้าอ้อเจ้าอ้ออันนี้ว่าเล่าว่าอะไรดอกจีห้ยสองแสนแบ่งแบ่งให้คนถูกคนยากแม่นมแบ่งให้คนถูกคนยากนั่นนะคนที่เขาแบบฮาบ่ถ่วงบ่ทันนั่นแหละคนที่เขาบ่มีต้นทุนแหละก็หาบ่ได้ไปบ่เป็นเนาะ จริงแล้วก็ว่าเงินจำนวนนี้ก็ซอยชิดซอยได้บ่วราออบ่เกินสอ,องครอบครัวเกินสอคนล้าอ่ะอันนี้คือเป็นเงินจ้าเดอไอ้ียใจดีอะไรนะเนาะท,ที่ว่าฝากมาให้บาราเป็นสะานบุญให้ก็สิให้เพิ่นให้นอกนี่แหละงสซอนกอย่างนั้นให้นซื้นนอนมซื้อซื้อนโดย Le, ph ph á, say, ุก i m แล้วขอฝึกบ้าอาศัย i ยู่ได้สอนลูกสอยล้านก็ให้อยู่ดีมีแฮงโดยอีนางนี่คือยังดูดจุกนมอยู่ตลอดอันน้โดยนงลงะนงลงผู้น้อยผู้เสียงให้แว่ๆไปลอ่าโอเคฮก็สิได้จบคลิปไซ่ํานีแหละเนาะใจหลายๆอ้าวสบายดีกสบายดีโดย มาเบิ้ลๆเนาะอ่ให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงเด้ออีนางเด้อลูกได้ไปเป็นเนาะใหญ่แววๆเนาะจอกอีแม่้แข็งแงปึ้งปังเด้อนางเปีเด้อโอ้ยขอบใจเด้อีผู้รักผู้ใหญ่เตาสุขเจ้าเนาะโดอไกินน้ําโอ้น้ก็ใส่บ่วงบ่มาๆเด้อมาเด้อมาเด้อาอย่ลมพุ่นน่ะหลายมาเด้อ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  นอนหรอถ้ากดแมวนอนโอ้ยน้ำนั่งเล่นนอน้อพี่นอนเนอน